สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับสำหรับวันนี้นะครับนัทมีรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับมารีวิวทดสอบระบบการทำงานให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับวันนี้มาแนะนำนะครับ34 แรงเข้าใหม่คันนี้นะครับสภาพนะครับสวยๆนางฟ้าเลยนะครับราคาอยู่ที่ 225,000 บาท คือสภาพนี้นะครับเราแถมท่อซิ่งให้ 1 ใบนะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 313 0447 นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับจับ GPS มาเลยนะครับพิมพ์ใน Google นะครับว่าณัฐแทรกเตอร์นะครับ Google Map นะครับถึงหน้าร้านทันทีนะครับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับท้ายคลิปนะครับก็ฝากกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีรถหลายคันนะครับไม่ว่าจะเป็น 34 30อิสกินะครับที่เตรียมรอรีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพรอบคันนะครับก่อนที่จะรีวิวการทำงานนะครับหน้าใบมีดนะครับ ตัวนี้เหลือเต็มๆนะครับ สีคันล่างนะครับสีเดิมๆนะครับรถคันนี้รถเดิมๆนะครับถ้าพูดได้ง่ายๆก็คือเป็นรถ เกรดที่ว่าเป็นเกรด A ได้เลยทีเดียวนะครับดูสีหัวครับลูกค้านะครับ ยังเลี่ยมๆนะครับลูกค้าเดิมรักษาดีมากนะครับแผ่นหลังคานะครับด้านท้ายก็มีแตกหน่อยๆนะครับมุมซ้ายขวาตัวนี้เดี๋ยวช่างนัดเปลี่ยนให้นะครับพร้อมแถมท่อซิ่งให้ชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่ 2,472 ชั่วโมงนะครับรถคันนี้ครับ ค่อนคัดเดิมนะครับ QC มาร์คเครื่องนะครับต่างๆไม่เคยแกะนะครับเครื่องไม่เคยรื้อนะครับยางถือว่าสวยนะครับสภาพยางเนี่ยโดยรวม 80% นะครับก็จะมีตำหนิตรงยางตรงนี้นิดนึงครับไม่มีปัญหานะครับผ้าใบนะครับก็ยังเห็นผ้าใบอยู่นะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอีก2ปี3ปีเนี่ยยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ยังได้อยู่นะครับตัวนี้มาพร้อมกับผานพวนนะครับตาช้าง6ใบนะครับผานพวนตาช้าง6ใบชุดท้ายครับ อยากบอกว่าท้ายเนี่ยสวยมากๆนะครับ เพลา PTO ต่างๆนะครับสมบูรณ์สวยจริงๆนะครับ255,000 บาทนะครับวันนี้มากับช่างน้อยนะครับรีวิวทดสอบระบบให้กับลูกค้าได้ชมกัน FC ท่านใดที่สนใจนะครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับที่ 091 861 1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 313 0447 นะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถนะครับระบบ8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น 3 สูบนะครับ2เพลานะครับ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 4x4 นะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ power ครับ ระบบไฮดรอลิกระบบหางนะครับปกติพวงมาลัยนะครับ power ปกติครับ ช่างน้อยก็ฝากไว้ที่เกียร์2ครับ2 high นะครับในการดันครั้งนี้ในการไถครั้งนี้นะครับ ก็ไถไปดันกลับนะครับ ทดสอบระบบนะครับชัดเจนเหมือนเดิม ครับผานไถลงพรวนเข้าลึกดีครับ ใครสนใจก็เข้ามาทดสอบระบบมาลองดูระบบกันได้นะครับ มาลองดูระบบกันได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรา ร้านเราอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ระบบ four wheel ต่างๆนะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ถือว่าเฟืองท้ายเนี่ยไม่หอนนะครับ เงียบดีเลยนะครับ 220,000นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ใครที่จะนำรถไปไว้ใช้งานนะครับ ไถนาปั่นนาตีนาเนี่ย ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ หรือตัวทางใต้นะครับ นิยมเอาไปตัดหญ้ากันเนี่ยก็เหมาะนะครับ ตัดหญ้าเนี่ย เพราะตัวเนี้ย ประวัติรถเดิมก็คือรถรุ่นนี้นะครับ หัวตัดเนี่ยผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็นำข้ามเรือนะครับ เข้ามาขายในไทยเป็นรุ่นแรกๆนะครับ ตัวนี้นะครับมีเล่มทะเบียนครบนะครับ รถจดทะเบียนปี 52 นะครับ เป็นรุ่นฝาถังน้ำมันเล็กนะครับ โครงหลังคาเป็นแบบ safety แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะดูระบบเกียร์นะครับ ระบบ 4 wheel บ้างนะครับ เกียร์1นะครับ1 low นะครับ four wheel ปกตินะครับ2 low นะครับ3 low 4 low ครับ โอเคครับ ระบบเกียร์นะครับ สมบูรณ์ปกตินะฮะ ทีนี้ก็จะมาดูเครื่องยนต์นะครับ มาดูน้ำหม้อน้ำนะครับ มาดูชุดเพลาปั่นท้ายวิดีโอนะครับ ว่า ทำงานปกติไหมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ FC ท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับ ติดต่อสอบถามมาได้แบบด่วนๆนะครับ เพราะรถคันนี้ถือว่าสภาพสวยนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ ลูกค้าไปเปิดเจอประมาณ2 เดือน 3 เดือนก็น่าจะออกแล้วนะครับ อ่ะ ปั่นได้เลย โอเคนะครับเพลาท้ายปกตินะครับซีลล้อนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ รอยซีลกาวนะครับ เนี่ยตั้งแต่ออกมาเนี่ยรถ10 กว่าปีนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนซีลเลยครับรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์ครบนะครับ ไมล์ชั่วโมงนะครับ ขึ้นปกตินะครับ ชัดเจนนะครับอ่ะช่างน้อยเช็คลูกปืนล้อครับ ลูกหมากแน่น ลูกปืนล้อแน่นนะครับ อีกหนึ่งข้างนะครับ ยางสวยมากนะครับ ยางสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเครื่องยนต์นะครับ มาดูทางด้านของเครื่องยนต์ ครับเครื่องยนต์นะครับ น้ำนะครับ แบตเตอรี่เป็น FB นะครับ ดูทางด้านของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องก็ถือว่าดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมานะครับที่ 0918611191 นะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L3408 ตัว DT นะครับ เครื่องยนต์เป็นตัว DT นะครับ รุ่นเผาหัวสตาร์ทนะครับรุ่นนี้ทนมากๆนะครับ 8 เกียร์หน้า 4 เกียร์ถอยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับตัวนี้เป็นคูโบต้า L3408 นะครับ เครื่องเกียร์เฟืองท้ายเงียบ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ